การเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำลพบุรีในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ คลองบางพุทราที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่สิงห์บุรีกลายมาเป็นแม่น้ำลพบุรี การเปลี่ยนแปลงในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ในสมัยอยุธยาตอนปลายคือราวรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มีการฟื้นฟูเมืองละโว้ให้เป็นเมืองประทับร้อนในนามของเมืองลพบุรี ได้เกิดการขยายตัวของการสร้างถิ่นฐานบ้านเมืองขึ้นตามสองฝั่งแม่น้ำลพบุรีและตามแพรกน้ำและหนองบึงแต่เขตอำเภอวุงอลงมายังเขตอำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันเป็นท้องทุ่งกว้างที่อยู่ระหว่างแม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำเจ้าพระยาซีกตะวันตกและแม่น้ำลพบุรีทางซักตะวันออก มีการขุดคลองลัดและคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำและลำน้ำที่เป็นแพรกเพื่อการคมนาคมและการขยายตัวของแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัย เกิดการตั้งชื่อหมู่บ้านนามเมือง และสถานที่ทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะบรรดาชื่อบ้านชื่อสถานที่ภูเขาและลำน้ำที่เป็นตำนานมาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ เช่นเมืองละโว้กลายเป็นเมืองลพบุรี เมืองปรันตปะกลายเป็นเมืองขีดขินทะเลชุบศรทุ่งพรหมมาศเขาสมอคอนเขาสัพยาเป็นต้น เมืองลพบุรีคือเมืองสำคัญในการแปรพระราชฐานจากกรุงศรีอยุธยาของสมเด็จพระนารายณ์โดยใช้แม่น้ำลพบุรีเป็นเส้นทางคมนาคมระหว่างกัน ซึ่งก็รวมทั้งการเดินทางติดต่อไปยังบ้านเมืองในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทางเหนือจนถึงนครสวรรค์ โดยการขุดคลองบางพุทราจากเมืองลพบุรีผ่านที่ราบลุ่มน้ำท่วมไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตจังหวัดสิงห์บุรี ที่มีเมืองสำคัญสำคัญเช่นพรหมบุรี สิงห์บุรี และอินบุรี การขุดคลองบางพุทรานี้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางน้ำในลุ่มแม่น้ำลพบุรีตอนบนในเขตอำเภอท่าวุ้งไปถึงอำเภอบ้านหมี่ อำเภอโคกสำโรง และอำเภอตาคลีที่แต่ก่อนมีลำน้ำบางขามไหลผ่านมายังเมืองลพบุรี ก่อนที่จะกลายเป็นแม่น้ำลพบุรีไหลลงไปยังอำเภอบ้านแพรก อำเภอมหาราชเข้าสู่อยุธยา นั่นคือคลองบางพุทราที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่สิงห์บุรีได้กลายมาเป็นแม่น้ำลพบุรีเพราะได้รับกระแสน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาและบรรดามวลน้ำที่มาจากหลายๆ แห่งในท้องทุ่งมารวมเป็นลำน้ำใหญ่ คลองบางพุทราที่กลายมาเป็นแม่น้ำนี้ นอกจากเป็นเส้นทางคมนาคมระหว่างเมืองลพบุรีกับเมืองทางเหนือน้ำในเขตนครสวรรค์แล้ว ยังได้กลายเป็นเส้นทางระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามายังที่ราบลุ่มแม่น้ำลพบุรีทางตะวันออก ก่อนที่จะไหลลงไปยังเมืองพระนครศรีอยุธยา ในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีการสร้างถนนหนทางบกแล้วลำน้ำลพบุรี คลองบางพุทราก็ยังคงเป็นเส้นทางคมนาคมที่มีการใช้เรือเมขึ้นล่องขนส่งคนและสินค้าระหว่างอยุธยา ลพบุรี สิงห์บุรี และชัยนาทในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนที่คงแต่งเรื่องราวรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้กล่าวถึงการนำตัวขุนแผนจากเมืองสังคโลก สวรรคโลก จากแม่น้ำยมมายังนครสวรรค์แล้วล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยามายังเมืองสิงห์บุรีแยกเข้าลำน้ำลพบุรี คลองบางพุทราเพื่อเดินทางลงไปรับโทษที่พระนครศรีอยุธยา เรื่องนี้ทำให้ต้องคิดค้นต่อไปถึงเส้นทางคมนาคมจากลำน้ำลพบุรีไปติดต่อกับบ้านเมืองทางเหนือก่อนที่จะมีการขุดคลองบางพุทราและการใช้ลำน้ำบางขามหรือลำน้ำลพบุรีดั้งเดิมว่ามีการติดต่อกันอย่างใด ในสมัยใดและยุคไหน